ทางเข้าเขื่อนซับตะเคียนครับอำเภอชัยบาดาลลพบุรีครับ พอดีเจอฝูงแพะครับ
มีหลาย
ฝูงแพะครับ นี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็แล้วแต่ตัวครับมันก็แก่มากครับ
ครับ อายุแตกต่างกันนะครับ
ครับ
ประมาณกี่ปีครับตอนนี้
ไอ้แม่นั้นมันสี่สี่ห้าปีครับ
สี่ห้าปีนะ
ไอ้เนี่ยประมาณเนี้ยไอ้นี่ก็สี่สามสี่ปีครับ
โอ้มีสามปีสี่ปีก็มีแล้วแต่ตัวนะ ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเมียตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวเมียส่วนมากเลี้ยงตัวเมียครับตัวผู้ตัวผู้ขาย
ตัวเมียทั้งหมด นี่เลี้ยงไปทำอะไรครับ ขอโทษเลี้ยงไปทำอะไรกัน
เลี้ยงเอาไปเอาเลี้ยงขายเนื้อครับ
เอาไปขายเนื้อ
ครับเราขายแต่ตัวผู้
ขายแต่ตัวผู้กิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้โลโลร้อยห้าสิบกว่า
โลละร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ตัวหนึ่งมันตกกิโลอ่ะ
ก็เราจะขายน้ำหนักส่วนมากเขาเอาแค่ประมาณยี่สิบโล
อ๋อยี่สิบยี่สิบโลขึ้นไป
ประมาณสิบแปดสิบแปดโลสิบเก้าโลครับ
อ๋อ
ถึงจะน้ำหนักดีถ้าเกินนั้นน้ำหนักมันก็มันก็จะราคาก็จะลงอีกอย่าง
แล้วแพะนี่เขาไปทำอะไรครับ เนื้อมัน
เอาไปขายครับเขาเอาไปส่ง
เอาไป สมซุป หรือว่า
เอาไปส่งพวกร้าน
ร้านทำ
ครับ
อะไรแพะแพะนะเนื้อแพะเหรอ
ครับ ครับผม
ผมเคยได้ยินแต่เพลงวิชาแพะ วิชาแพะ อันนี้เป็นเนื้อแพะนะครับ
มีหลาย
ดูดิครับ
มีหลายฝูงแถวนี้มีห้าหกฝูง
โอ้โห นี่ก็มันให้มันกินอาหารตามธรรมชาติ
ครับ
ก็คืออะไรนะ เนี่ยใบย้ายอะไรนะยอดหญ้าเหรอ
กระถินกระถินกระถินพวกกระถินพวกหญ้าพวกเครือครับ
ยอดกระถิน อ๋อ ดูดิครับ เป็นเจ้าถิ่นเลยครับ ปิดถนนนะครับเนี่ย รถต้องจอดนะครับเนี่ย โอ้โห เจ้าถิ่น ครับ มันมีไหมครับเขาเรียกอะไรนะจ่าฝูง
มันก็มีอยู่ครับมีครับมีบางบางแล้วก็มีพวกตัวผู้ตัวผู้
มีนะครับ อ๋อ ตัวตัวผู้ตัวใหญ่หน่อย
ครับตัวผู้เป็นตัวคุมนั่งออกสองครั้งครับ
แม่แพะปีนึงออกลูกสองครั้ง
ครับบางตัวก็ออกสองออกสาม
อ่าปีหนึ่งออกลูกได้สามตัว เฉพาะตัวเมียนะ ส่วนตัวผู้เนี่ยเราเลี้ยงเพื่อไปขายเนื้อมัน
ครับผม
แล้วนี่ใช้เวลาเลี้ยงตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยเช้าไปถึงกี่โมง
ผมปล่อยสองเวลาครับผม
อ่า
ปล่อยเช้าตอนเก้าโมงแล้วก็เข้าตอนเที่ยง
อ๋อเช้าเก้าโมงรอบนึง แล้วก็เอากลับ
ครับ
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยตัวเนี้ยที่เดินออกมาเนี่ย
ชื่อใหม่
ฮะ
มีใหม่ไม่ไม่ไม่
ตัวเมียเหรอฮะแน่เฮ้ยมันรู้เรื่องนี่นี่
ครับ
เรียกปุ๊บมันหันกลับเนี่ยมันรู้เรื่องนี่
มีใหม่
ฮะแสดงว่ามันแสนรู้ดิ
มันรู้ชื่อ
แพะนี่มันรู้ชื่อของมันเองเหรอ
ครับถ้าเราตั้งถ้าเราตั้งให้มันอ่ะ
เมื่อกี้บอกใหม่ เอาเอาตัวนี้ลองเรียกชื่อดิ
ไอ้นี่อีเพิ่ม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 
อ่าลองดิเพิ่ม เฮ้ยอีเพิ่ม อีเพิ่ม
เพิ่มไอ้ตัวนี้ไม่หันหรอกมัน
เอา
มันไม่คุ้น
ผู้หญิงชื่อเพิ่มเหรอ
ชื่อเพิ่ม
อีเพิ่ม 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 ไม่เห็นมาเลยอ่ะเมื่อกี้เรียกทำไมมาอ่ะไหนเราพี่ลองเรียกใหม่ดิ
กระดิก กระดิกหาง ไปมา
ไม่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 ตัวไหน เฮ้ยมันมาจริงๆเนี่ยไม่ไม่กัดไหมครับเนี่ย
ไม่กัดครับแพะไม่กัด
เฮ้ย แพะแสนรู้นี่หว่า ไม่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 ผมเรียกมันไม่มาล่ะ
ไม่มาครับ
ไหนคุณเรียกใหม่ พี่เรียกใหม่ดิ
ไม่ไม่ไม่มานี่เอาไม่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 มามามา
โอ้โห แพะแสนรู้นะครับเนี่ย
ไอ้มึน
โอ้
ตาลตาล
ในตำนานชาดกเขามีนะครับ แพะเนี่ย แสนรู้ โอ้โห
ตาล
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราก็เลี้ยงแสนรู้ได้เหมือนกัน
มัน
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับผมครับ